สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะบีอยู่ที่เพชรยนต์สาขาสำนักงานใหญ่นะคะ วันนี้บีจะมารีวิวนะคะ เป็นรถยนต์อัลติสนะคะ3คันที่เรียงกันอยู่นี่เลยนะคะ3คัน3แบบนะคะสำหรับใครนะคะที่ ชอบรถรุ่นนี้นะคะ ต้องดูคลิปนี้เลย เพราะว่าตัวนี้นะคะบีมีโปรโมชั่นพิเศษมาให้ลูกค้าด้วยนะคะสำหรับ 3 คันนี้นะคะจะเป็นปี 14 16 แล้วก็ 17 นะคะ เดี๋ยวเราดูกันไปทีละคันเลยนะคะ ว่าเป็นรถ รุ่นไหนปีไหนกันบ้างนะคะ อ่ะ เดี๋ยวก็ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะคะบีฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องบีให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หน่อยเนาะบีจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันตั้งแต่คันแรกเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว 1.6G เป็นรถปี 2014 คันนี้ไมล์อยู่แค่ 162,000 กิโลเมตร ราคาอยู่ที่ 395,000 บาทสำหรับคันนี้จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,000 ปลายๆนะคะ โฉมตัวนี้จะเป็นโฉม Minor Change ปี 14 นะคะ ไฟคู่หน้าเป็นไฟ multi-reflector นะคะ กระจังหน้าโครเมียม ล้อแม็กเป็นล้ออลลอยจากโรงงานนะคะ ตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินตัว G ภายในเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ เป็นสีดำตัดด้วยสีครีมนะคะ คันต่อไปเป็น 1.6G ปี 2016 นะคะ ราคาอยู่ที่ 410,000 บาทนะคะ ไมล์อยู่ที่ประมาณ 180,000 กิโลเมตรนะคะ คันนี้เป็นรถปี 16 ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 นะคะ 8,000 กว่าๆ 8,000 ต้นๆนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้นะคะบีฟรีน้ำมันให้เต็มถังเลยนะคะ ในส่วนของวันรับรถนะคะ ทำส่วนลดให้อีก 10,000 บาท ฟรีประกันช่วยเหลือฉุกเฉินให้นาน 1 ปีนะคะ ตัวนี้รถเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ไฟคู่หน้าเช่นเคยเป็น multi-reflector ล้อเป็นล้ออลอยจากโรงงาน ภายในรถคันนี้เป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินสีบางเดิมทั้งคันรถเดิมๆเลยนะคะ คันนี้สภาพสวยๆเลย ได้เป็นรถปี 2016 เนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคันถัดไปนะคะ คันถัดไปก็คือคันนี้นะคะ คันนี้จะเป็นตัว 1.8 นะคะ ภายในเป็นสีดำเบาะหนังสีดำนะคะ เป็นตัว 1.8E ปี 2017 นะคะ เป็นโฉม Minor Change ปี 2017 เลยนะคะสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ 479,000 บาทนะคะ ไมล์อยู่ที่ 96,000 กิโลเมตร สวยจริงๆนะคะคันนี้ภายในเป็นสีดำด้วยนะคะ ในส่วนของไฟคู่หน้าเป็นไฟ multi-reflector แต่ตัวนี้จะเป็นโฉม minor change นะคะ แตกต่างจาก 2 ตัวแรกเนาะ เป็นโฉม minor change ปี 17 นะคะ ราคาเบาๆที่ 479,000 บาทนะคะ รถสีบรอนซ์เงินสีบางเดิมทั้งคัน เป็นรถเดิมๆ รถคัดเกรดเลยนะคะสำหรับที่เพชรยนต์ของเราเน้นเป็นรถมือเดียวนะคะ รถมือเดียวเจ้าของมือเดียวออกห้างนะคะ ลูกค้าได้ไปรับประกันเลยว่ารถของเราคัดเกรดคุณภาพแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นด้านในจะเป็นเบาะหนังสีดำ นะคะ พวงมาลัย multifunction ทั้ง 3 คันนะคะ อ่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะบีฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาบีลงคลิปอะไรให้ดูใหม่ๆนะคะ จะได้ไม่พลาดการติดตามเนาะสำหรับใครที่ชอบบีให้จองแค่ 1,000 เท่านั้น ติดต่อหาบีได้เลยที่เบอร์ 0647686572 หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะบีจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้โพสต์ กดแอดไลน์เข้ามาหาบีได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะบีต้องขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ